สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋ง 5 ประตูรุ่นฮิต ได้เป็นตัว Toyota Yaris รุ่น Limited อีกด้วย พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถให้ลูกขับไปมหาวิทยาลัย หรือว่าหาเป็นรถใช้งานคันแรก คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์การใช้งานค่ะ ออปชั่นมีมาให้แล้วพร้อมใช้ในงบราคาไม่ถึง 200,000 บาทนั่นเอง รถจะน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งรุ่นฮิตกันอีกรุ่นหนึ่งขายดีตลอดกาลสำหรับตัว Toyota Yaris รุ่นนี้ได้เป็นตัว 5 ประตู 1.5e Limited รถปี 2009 เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีพร้อมใช้งานอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคันนี้เลยลูกค้าเก่าเขาใส่เป็นตัวชุดแต่งมาให้ ลงล้อให้แล้วพร้อมใช้งาน และที่สำคัญราคาวันนี้ยังดีอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติของเขาตั้งอยู่ที่ 208,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 178,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปไว้ใช้งาน ไม่ควรพลาดสำหรับ YARIS คันนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อน สำหรับตัวด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นตัวสีบรอนซ์เทาสภาพสวยเลย ได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบรังผึ้งสภาพสวยสภาพดีรับกับตัวโลโก้ของตัว Toyota ไฟหน้าสภาพสวยไม่มีอาการแตกหรือว่าอาการร้าว ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก และคันนี้เขาใส่เป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ด้านข้างตัวรถคันนี้สีเทาสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มมาอย่างแน่นอน ตัวล้อแม็กของเขานะคะ อย่างที่ปุ่นแจ้งไปว่าลูกค้าเก่าใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเต็มคัน ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่มีคดไม่มีดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว 195/55 ขอบ 15 นั่นเองค่ะ สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งเดี๋ยวปุ่นมาพาไปชมพร้อมๆกัน ซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งนี้ได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีไม่มีร่องรอยการแกะไขหัวน็อตได้เป็นตัวสติกเกอร์เพจนะคะเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการพ่นสีมาทับอีกเช่นเดียวกัน สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่สวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ ภายในตัวรถของเขาก็จะคุมโทนไปด้วยตัวสีดำ ภายในคอนโซลสภาพสวยสภาพดี มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้า คอนโซลของคันนี้ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักสำหรับตรงคอนโซลตรงนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับตัวมาตราวัดสามารถใช้งานได้ตามปกติ สำหรับตัวรถคันนี้ลูกค้าเก่าเขาได้ติดตั้งเป็นตัวเครื่องเล่นจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อย ใส่แผ่น CD ฟัง AM FM วิทยุ MP3 เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วย ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบ manual ค่ะ ลักษณะตัวแอร์ของเขาเรียงลงมาแบบนี้ใช้งานง่ายใช้งานสะดวก ตัวเกียร์ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดขับขี่ง่ายขับขี่สนุกอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวเบาะของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงทำให้รถดูสวยดูตัดกันมากๆ ตัวเบาะหนังก็สภาพดีไม่มีอาการฉีกหรือว่าการขาดอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมด้านท้ายตัวรถของคันนี้ไปพร้อมๆกัน ด้านท้ายตัวรถของเขานะคะ บอกได้เลยว่าสภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนหนักค่ะ ด้านบนของคันนี้เขามาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ มีเป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้อยู่ด้านในกระจก ได้เป็นตัวกระจกแบบไร้ฝ้านะคะ กระจกทุกบานก็จะเป็นของโรงงาน toyota มาเดิมๆเลยสำหรับตัวไฟท้ายสภาพสวยไม่มีอาการแตกหรือว่าการร้าวอีกเช่นเดียวกัน ด้านหน้าตรงนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตให้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายของตัวรถกันบ้าง สำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายของตัวรถคันนี้ค่ะ ได้ใช้เป็นตัวสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หัวน็อตด้านท้ายไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขถอดเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมาสำหรับตัวเพดานด้านในของตัวรถคันนี้ก็สภาพดี ไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยันมาอย่างแน่นอนค่ะ ตัวเบาะอย่างที่ปุ่นแจ้งไปว่าได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำทั้งหมด 2 แถวตอน สภาพสวยสภาพดีภายในตรงนี้มีพื้นที่นั่งมาให้เยอะมากๆ และสำหรับตัว YARIS คันนี้นะคะ เบาะแถวตอนที่ 2 ของเขาสามารถพับเรียบราบลงไปได้ เวลาพี่ๆคนไหนเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือว่าต้องการจะบรรทุกของ บอกได้เลยว่าคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ เวลาพับลงไปแล้วก็จะเรียบราบประมาณนี้เลย สำหรับตัวถ้าเราไม่ได้พับเบาะนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวที่วางสัมภาระให้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอีกเช่นเดียวกัน สามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้อีกด้วยค่ะ สำหรับตัวอุปกรณ์ติดรถต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แม่แรงบล็อกถอดล้อหรือว่ายางอะไหล่รอยเม็ดอาร์คต่างๆ สภาพดีไม่มีร่องรอยของการเจาะหรือการติดตั้งแก๊สมาอีกด้วยค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถ YARIS ไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับก็สภาพสวยสภาพดี เส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบ สำหรับตัวซีลซ่อด้านข้างประตูฝั่งคนขับ หัวน็อตสภาพสวยเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงาน ไม่มีพ่นสีหรือสาดสีมาสำหรับตัวภายในของตัวรถคันนี้ค่ะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆกรอบเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ร้านของเรารับประกันนะคะ รถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100%นั่นเอง สำหรับตัวแผงด้านข้างประตูของเขาก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก สำหรับตัวกระจกมองข้างได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยอีกด้วย ตัวพวงมาลัยของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือมาอย่างแน่นอนค่ะ และเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ เขาวิ่งใช้งานไปเพียงแค่100,000กับอีก85,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวเบาะฝั่งคนขับบอกได้เลยว่าสภาพสวยสภาพดีแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาเลยค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาด เดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อที่ห้องเครื่องของคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ VVTi ขนาด 1.5 ลิตร เชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดี ไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ซีลซ่อนด้านข้างต่างๆของเขาได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆหัวน็อตสภาพดี คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้านหน้ามาเลยค่ะ ซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับนี้รอยเม็ดอาร์คก็ยังอยู่เดิมเด่นชัด หัวน็อตฝากระโปรงต่างๆ สภาพสวย ฝากระโปรงเดิมๆ สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน รอยต่อ toyota ก็ยังอยู่ ไม่มีร่องรอยของการทำสีหรือว่าถอดเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอน สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบตัว YARIS 5 ประตูคันนี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาด ราคาถูกมากๆค่ะ 178,000 บาทเท่านั้นเอง พี่ๆคนไหนที่สนใจจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็สามารถจัดได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ 0886059138 หรือ @car988 เมตรด้านหน้าค่ะ และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ